คำบางคำมีตัวอักษรเกินมาแต่ไม่ออกเสียงนะ รู้ไหมว่าตัวนั้นคือตัวการันต์ มาเรียนรู้คำที่มีตัวการันต์ชนิดที่ 3 กัน นั่นก็คือตัวการันต์อยู่ท้ายพยางค์เป็นทั้งพยัญชนะและสระ เช่น สัก มีดอเด็กและสระอิเป็นตัวการันต์ สวัสดมีดอเด็กและสระอิเป็นตัวการันต์ เปรมปรี มีดอเด็กและสระอิเป็นตัวการันต์ บริสุทธิ์ มีทอทงและสระอิเป็นตัวการันต์ ลิขสิทธิ์ มีทอทงและสระอิเป็นตัวการันต์ ฤทธิ์ มีทอทงและสระอิเป็นตัวการันต์ ประสิทธิ์ มีทอทงและสระอิเป็นตัวการันต์ ต้นโพ มีทอทงและสระอิเป็นตัวการันต์ กาฬสินธุ์ มีทอทงและสระอุเป็นตัวการันต์ พืชพันธุ์ มีทอทงและสระอุเป็นตัวการันต์ สืบพันธุ์ มีทอทงและสระอุเป็นตัวการันต์ สิงห์ มีทอทงและสระอุเป็นตัวการันต์ รามเกียรติ์ มีตอเต่าและสระอิเป็นตัวการันต์ ขยันฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ สักวันจะเก่งนักเรียนทำได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดใจ ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ